โอเคครับผมก็ขอโอกาสสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันเลยนะครับผม กลับมาพบกับผมในรายการที่คุงซีเฮดกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Demon Journey กันอีกแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ผมจะมารีวิวปราณอัศนีนะครับผมเพราะว่าผมปลดล็อก skill ทุก skill ของมันแล้วนะครับ แล้วผมก็จะทยอยรีวิวปราณแต่ละปราณไว้ด้วยนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาสอนอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือการ หายใจเร็วๆนะครับผมสำหรับแบบนี้หรือว่าใช้ปราณนะครับ โอเคเรามาเริ่มรีวิวปราณอัศนีกันเลยดีกว่าครับ สำหรับที่ผมบอกไปนะครับวิธีการหายใจเร็วๆก็คือการกด G นั่นแหละเพราะว่าผมเป่าไหจนแตกหมดแล้วนะครับผม โอเคจะประมาณนี้เลยนะครับมันก็จะเป่าเร็วมากๆเลยนะครับ ก็แต่ละคลิปผมก็ได้ลองเข้าไปดูคลิปตัวเองนะครับผม ก็เสียงมันแปลกๆนะครับไมค์มันเป็นไรก็ไม่รู้ แต่จริงเสียงผมมันไม่ใช่อย่างนั้นนะ โอเคเรามาดูกันที่ท่าแรกนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวผมตั้งค่าภาษาแป๊บนะนี่ครับผมสำหรับท่าแรก มีชื่อว่า Lightning Ball นะครับ ก็อ่านถูกอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่า ไม่เก่งอังกฤษนะครับมัวล้วนๆโอเค เดี๋ยวผมรออสูรมาก่อนนะเดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ สำหรับเอฟเฟกต์ skill แบบนี้ก็ค่อนข้างสวยนะครับ โอเคจะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ติดตามคลิปผมนะครับ ก็จะรู้บางคนก็อาจจะรู้ skill กันไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ดูอีกรอบนะครับสำหรับ Lightning Ball นะครับ โอเคจะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ Lightning Ball แล้วเรามาต่อกันที่ท่าที่2นะครับ ท่านี้มีชื่อว่า Thunder Cape นะครับไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ Thunder Cape and Fast นะครับหรือว่า ในการ์ตูนจำได้ว่าชื่อฟ้าผ่าความไวแสง มั้ง ก็ไม่ได้ดูนานนะครับ เพราะว่าเก็บเงินรอซื้อมังงะมาอ่านนะครับ โอเคจะประมาณนี้แล้วนะครับผมสำหรับฟ้าผ่าความไวแสงนะครับ โอเคเรามาต่อกันที่ skill ที่3เลยนะครับผม สำหรับ skill ที่3มีชื่อว่า Buzzing Mosquito Thunder นะครับ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะอ่านถูกอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับผม ก็สำหรับท่านี้เนี่ยก็ เป็นการเหมือน แบบฟันเร็วๆนะครับผมแบบเหมือนฟ้าผ่า เดี๋ยวผมล่ออสูรมาก่อนนะครับ โอเค อสูรมา4ตัวเลย สำหรับ skill นี้ก็โดนเป็นหมู่นะครับสำหรับ skill สายฟ้า โอเคประมาณนี้เลย ก็ เป็นปราณที่ดีอยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูอีกรอบนะครับ โอเคจะประมาณนี้เลยนะครับผม สำหรับท่านี้นะครับ โอเคเรามาต่อกันที่ ท่าสุดท้ายเลยนะครับผมที่ผมเพิ่งปลดล็อกมาได้นะครับ สำหรับท่านี้ก็วิธีการปลดล็อกก็คือให้เราขึ้นเป็นเสาหลักนะครับ ให้เรากดหายใจค้างไว้นะครับหรือว่ากด G ค้างไว้นะครับ แล้วให้เรากดคลิกไปทีนึงนะครับ มันก็จะทำการใช้ท่านี้ให้นะครับผม สำหรับท่านี้มีชื่อว่าโอ๊ยโดนขัด <laughs> กำลังจะใช้เลย สำหรับท่านี้มีชื่อว่า ซิกโฟนะครับโอ๊ย stream เด้ง โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม นี่ครับตอนใช้ก็จะเป็นอมตะด้วยนะครับ ตอนลงมาก็เป็นอมตะ กี่วิอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ damage ก็พอใช้ได้นะครับ โอเค สำหรับท่านี้เท่าที่ผมจำได้นะครับผม ชิงเงสึใช้ใน ตอนที่ไปสู้กับไอ้ครอบครัวแมงมุมอะไรนี่เนี่ย ผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วนะ สำหรับท่านี้ก็ ผมว่าไอ้แรงใช้ได้นะครับ แต่ cooldown ก็นานไปหน่อยนะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงครับสำหรับ skill ซิกโฟนะครับ ถ้าไม่มีศัตรูอยู่ใกล้ๆหรือว่า เราอยากจะตีแบบโจมตีไกลๆนะครับมันไม่สามารถโจมตีได้นะครับ ต้องมีศัตรูอยู่ในระยะนะครับ เดี๋ยวผมรอ cooldown แล้วใช้ให้ดูนะครับ โอเคผมขอฆ่าศูนย์ชุดนี้ก่อนนะครับ สำหรับอสูรพวกนี้ก็ฆ่าง่ายนะครับผมเพราะว่าเราสามารถจุกมันได้นะครับ โอเค นี่ครับจุกแบบสบายมาก โอเคเดี๋ยวผมเก็บอสูรตัวนี้ไว้แล้วกันนะครับ ผมว่าผมจะใช้ไอ้ท่านี้เดี๋ยวผมลากไปกองกับไอ้ตัวที่มันอยู่ข้างล่างก่อนนะครับ โอเค นี่ครับ มันเป็น ไอ้ตัวนี้ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับมันบั๊กหรือว่าอะไรอ่ะ มันเป็นเหมือน พวก เพิ่งเกิดแต่นี่ครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับเอฟเฟกต์ก็ใช้ได้นะครับนี่ครับการโจมตีมันจะไร้ผลนะครับ สำหรับท่านี้ก็ลืมบอกไปนะครับมันควบคุมไม่ได้นะมันจะไปเองของมันเลย โอเค เดี๋ยวผมสังหารอสูรชุดนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แล้วไอตอนนั้นอะที่ผมลองทดสอบ stream ไปนะ มัน stream มันมีปัญหาอะไรมันก็ไม่รู้ พอ stream เสร็จก็ไม่มีคนดูผมเลยเลิก stream ไปนะครับ ผมว่าจะหาเวลาว่างมา stream ตอนประมาณเช้าๆนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างนะครับ โอเค มีคนมาทักทายเราด้วยนะครับ แล้วก็ทักทายไป เป็นมิตรนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าอธิบายไม่ เข้าใจนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าส่วนตัวไม่ค่อยเก่งอังกฤษนะครับ ก็ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ตอนแรกผมก็สงสัยเหมือนกัน ก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะสงสัยกันหรือเปล่า เห็นไอ้แถบสีแดงๆข้างบนหัวเราหรือเปล่าครับ นี่ครับ เห็นไหม คือถ้าเราไปตีคนอื่นนะครับ เราจะไม่สามารถ reset ตัวละครได้นะครับ จนกว่าไอ้แถบสีแดงๆเราจะหายนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ reset ไปตรงกลางเมืองนะครับ ผมจะได้สอนวิธีการ หายใจแบบเร็วๆนะครับ หรือว่าการหายใจปราณนะครับ นี่แหละ ชื่อก็ไม่มีนะ อะไรวะ ไอ้พวกนี้นี่คือมันบั๊กหรือว่าอะไรครับ อันนี้ก็ไม่รู้นะกันนะครับ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ ฆ่าแล้วก็ไม่ได้อะไรเลยนะ น่าจะบั๊กนะครับ ปล่อยไปเถอะครับ ก็ตอนนี้ผมลืมบอกไปนะครับ ยศของผมไปเสาหลักแล้วนะ สำหรับเสาหลักเนี่ยก็ทำการปลดล็อก skill บาง skill ที่เรายังใช้ไม่ได้สำหรับปราณนะครับ โอ้ แล้วก็ สำหรับยศนะครับ นี่ครับ ใช่นี่ครับ เมื่อเราใช้ skill ไอ้ตะกี้นี้นะครับ มันจะไม่มี ถ้าไม่มีอสูรหรือว่าตัวอะไรมาตีเรานะครับ มันก็จะค้างอยู่งั้นเลยนะครับ แล้วทำไมมันไม่ไปเกิดตรงกลางสักทีเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวผมตัดภาพไปตอน ไม่ดิ ตัดวิดีโอ โอเค ตอนนี้เรามาอยู่ตรงกลางแล้วนะครับผม ให้เราเดินออกมาจากบ้านหรือว่าจุดเกิดของเรานะครับ โอเค จากจุดเกิดตรงนี้ก็ให้เรามาเดิน เอ้ย ให้เราเดินไปตรงที่รับดาบเหมือนเดิมเลยนะครับ เราก็จะเจอร้านขาย ที่เป่าอยู่นะครับ แต่ผมไม่รู้นะว่ามันคืออะไร มันคือ ไหเหรอ ไม่น่าใช่มั้ง โอเค ให้เราซื้อมานะครับ ผมแนะนำให้เรียงลำดับนะครับ ไม่ใช่ไปเป่าอันใหญ่เลยนะครับ ไม่งั้นมันจะเป่านานนะครับ โอเค ก็ให้เรากด G นะครับ G ครั้งให้เต็มนะครับ แล้วเรากดไปที่ไหนะครับ แล้วเราก็เป่าไปเลยนะครับ ก็ ผมเป่าหมดแล้วนะครับ มันก็เลยแตก ก็อาจจะนานหน่อยนะครับผมสำหรับพวกที่เพิ่งมาเป่านะครับ ก็ไม่ได้ทีเดียวแตกแบบผมนะครับ โอเคนะครับ ผมก็ถึงเวลาที่ต้องไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ โหนเป็นลิงเลย <laughs>